ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าซองจินอูโหดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งตัวละครที่โหดกว่าซองจินอู แล้วก็แรงกว่าซองจินอูคือเก่งโคตรๆแบกได้ทุกด่านอะเอางี้ดีกว่าทุกคนดูดิ ability damage เจ็ดจุดแปด ล้านโห เย็ดเค ability damage พันล้านโห โห คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นว่า สองพัน ล้าน เอโยเซฮายทุกคน คลิปนี้ครับ เรากลับมาอยู่ในแมป Anime Rangers X อีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับแมป Anime Rangers X ได้อัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ เข้ามาแล้วนะครับ เห็นเขาว่ากันว่าเป็นอัปเดต patch ที่ใหญ่มาก หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่ผมเล่นนะมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใน patch เจ็ดจุดศูนย์ นี้เนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็มีตัวอะไรที่ควรจะหาบ้างนะครับ โอเค ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลยครับ let's go มา ตอนนี้เราอยู่ในเกมนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูกันคร่าวๆดีกว่าว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ โอเค นี่ทุกคนเห็นไหม เขาเพิ่ม unit เข้ามาทั้งหมดเอ่อหกตัวมีกิลกาเมสมีเซเบอร์ครับ อันนี้ชื่ออะไรอิสตราเหรอ เออ ใช่หรือมั้ง แล้วก็อาร์เชอร์ก็จีนนะครับ แล้วก็คิริสุกุนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าการหาตัวละครใหม่เนี่ยมีวิธีไหนบ้างแล้วก็หาได้จากไหนบ้างนะครับ โอเคมาเดี๋ยว เรามาดูก่อนดีกว่าว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง เท่าที่ผมเห็นนะ ตอนนี้คือเขาเพิ่ม dungeon อันนี้เข้ามาใหม่ครับ เกลียวใช่ไหมเขาเรียกว่าเกลียวปะน่าจะเกลแหละมัน trail ปะเออคล้ายๆแหละมั้ง ก็น่าจะคล้ายๆ dungeon ที่ทุกคนเล่นกันนั่นแหละนะครับ ก็จะมีโหมด easy มี normal แล้วก็มี hell นะครับ แล้วก็มีกล่องที่เพิ่งเข้ามานะก็คือกล่อง Fateful นั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็เล่นไป สิบห้า ชั้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไต่ต่อเลย แล้วก็ต่อมาที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ Holy Guild War นั่นเองนะครับ ตัวละครที่ได้รับก็จะมี Extra มี Gilgamesh แล้วก็มีของเพิ่มเลเวลแล้วก็ Fate Potion นะครับ ประมาณนั้น สี่ ชิ้นนะ ผมบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยทุกคนจำเป็นจะต้องหา สอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเห็นเขาบอกว่าเป็นตัว limited ตัวกิลกาเมสเนี่ยมีตัวระดับใช้นี่ก็คือตัวซ้ายมือนี้คุณผู้ชม คือจริงๆว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่หน้าตัวละครมาวะ เห็นทุกคนเห็นไหมสองตัวนี้ไม่มีหน้าตัวละครเลยไม่ไม่ชัวร์ว่าเขาอาจจะโดน ดี เอ็ม ซี เอ ด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ map ก็น่าจะโดนกฎนี้ไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว limited ถ้าเกิดว่าทุกคนรีบหาได้ก็รีบหานะครับ แล้วก็กิลกาเมสโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ห้า ออกยากนิดนึงแต่ว่าดี แล้วก็กิลกาเมสเนี่ยมีวิธีการหาได้ สอง รูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะ ก็คือกิลกาเมสเนี่ยจะสามารถหาได้จากด่านนี้หนึ่งด่านใช่ไหม แล้วทุกคนเห็นคำว่า Fate Potion ไหมครับ ก็คือเราสามารถกดใช้เหมือน Lucky Potion นั่นแหละ มันจะมีเวลาอยู่ประมาณ สิบนาทีเดี๋ยวผมกดให้ดูแป๊บนึงนะ อ่า Fate Potion นี่นี่คุณผู้ชม ผมมี สามสิบห้า อันน่ะ คือผมฟาร์มมาสะบัด อ่ะ กดใช้นะปุ๊บ เห็นไหมทุกคน มันจะเขียนว่า Luck Potion จริงๆมันก็คือ Fate Potion นั่นแหละครับ แล้วพอคุณผู้ชมกดไอ Fate Potion เนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถไปสุ่มตัวกิลกาเมสได้ที่ตู้ banner นะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้คุณผู้ชม unit กาชาซึ่งต้องบอกว่าเขาไม่เด้งขึ้นมาตรงหน้าจอนะ คือคุณผู้ชมต้องสุ่มแชทฝรั่งเขาพูดไว้ว่าเขาสุ่มไปประมาณ ห้า ล้านเพชรยังไม่ได้เลย ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมว่าหากิลกาเมสแบบดันปกติง่ายกว่าครับ ลงแค่ลงมันมันง่ายแป๊บเดียวนะครับ เชื่อผมเถอะไปหาจากนั้นไม่ต้องเปลืองเพชร โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลง Holy ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะไปโชว์ทุกคนดูว่าตอนนี้เนี่ยทีมผมเปลี่ยน meta ทีมไปที่เรียบร้อยแล้วก็มีสลับใช้ตัวนู้นตัวนี้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทุกคนเดี๋ยวเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ ทุกคนดูเลือดดิ โอ้โหคือผมบอกคุณผู้ชมนะว่า ไม่ต้องตกใจไปนะเว้ยอย่าตกใจไปเด็ดขาดคือเลือดเยอะมันง่ายมากผมใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับคือผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่หน้ากิลกาเมสบ้างวะ คือเอาจริงๆนะผมอะอยากให้ใส่หน้านะมันดูเท่มันดูโล่งเกินไปอะ เอาโทษเลยหมดละจบคือหนึ่งนาทีห้าวิคุณผู้ชมคือแบบสบาย easy easy นะครับแล้วก็ต่อมาครับก็คือการหาตัวละครที่อยู่ในตู้นั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูนะมันที่ summon เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ unit กาชาเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดทุกคนเห็นตัวละครแบบนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะไล่ลบตัวละครที่ติดลิขสิทธิ์ ดี เอ็ม ซี เอ อยู่นะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะคือไม่ใช่ว่าเน็ตคุณผู้ชมช้าหรืออะไรนะคือเขาเอาโมเดลตัวละครนี้ออกนะครับตัวละครที่เพิ่มมาก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัวครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สองครับถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าคุณผู้ชมหากิลกาเมสเถอะเอาจริงๆมันเก่งมันดีด้วยแหละเอาจริงมันดีมากครับแล้วก็ต่อมาครับก็คือ เซเบอร์นะครับตอนนี้เซเบอร์นะครับตอนแรกมันจะเป็นร่างอัศวินธรรมดาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะครับ อีโวเซเบอร์ชื่ออะไรวะชื่อไนท์ปะเออคิงไนท์ไนท์คิงนี่คุณผู้ชมเห็นไหมก็ตอนแรกเซเบอร์จะเป็นระดับ mythic ใช่ไหมตอนนี้ก็สามารถอีโวเป็น secret ได้แล้วนะครับก็วิธีการหาของ secret นะครับหาจากตัวนี้คุณผู้ชมนี่ตามผมมานี่ครับคุณผู้ชมวิธีการหามันจะอยู่ dungeon ตัวนี้คุณผู้ชมตัว altar นะครับกดเข้าไปเลยครับแล้วกดเลือกที่โหมด Hell นะครับทุกคนเห็นกล่องนี้ไหม Fateful Chest นะครับก็คือจะสามารถ drop จากตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าซองจินอูโหดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งตัวละครที่โหดกว่าซองจินอูแล้วก็แรงกว่าซองจินอูด้วยซ้ำครับแล้วก็ค่อนข้างเก่งมากๆเป็นตัวระดับ god tier เลยด้วยซ้ำครับคือเก่งโคตรๆถ้าคุณผู้ชมปั้นดีๆบิวของดีๆเงี้ยโหแบกได้ทุกด่านเอางี้ดีกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้อีโวไอตัวเซเบอร์นะเพราะว่าผมก็ยังหาไม่ได้เลย เปิดไปประมาณสิบกล่องยังไม่ได้เลยมั้ง ปั๊บ ปั๊บ ตีไปยาวๆ easy อ่าทุกคนอันนี้คือไม่ได้กล่อง Fate นะครับเดี๋ยวผมขอลงต่อนะจนกว่าจะได้กล่อง Fate แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับได้หรือเปล่าคือมันไม่ได้มีการันตีนะคุณผู้ชมคือก็เปิดสุ่มนั่นแหละเหมือนคล้ายๆกับตัวคิริโตะประมาณนั้นแหละลงไปเอ้ยผมลืมเปิดเอฟเฟกต์ขอโทษ ผมขอโทษเอาใหม่อ่ายังไม่ได้ Fateful ไปต่อดีวะเพื่อนยี่สิบเอ็ดวิชิวๆปะวะ เปิด ability หน่อยสิ ปั๊บปั๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะไปหมดเอฟเฟกต์ ทั่ว map อะ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกล่องกูยังไม่ได้นี่ อ่าทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับของ อี โว ของ Saber จะอยู่ในกล่องนี้นะครับเป็นการสุ่มนะไม่ใช่ว่าเปิดแล้วได้นะคือการสุ่มเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมอัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ มีแค่นี้แหละทุกคนเห็นไหมมันเพิ่มมาแค่สองอย่างซึ่งมันใหญ่ตรงไหนวะ แต่ไม่เป็นไรครับอัปเดตมาก็ดีแล้วดีกว่าไม่มีอะไรทำผมไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหลือเวลาประมาณสัก สามถึงสี่ วันหรือเปล่านะที่เขาจะเอาอีเวนต์โบลอสออกเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็ให้รีบๆหานะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน item ไหนดูซิกล่องนี้คุณผู้ชมไป ไหนปั๊บอันนี้คือไม่ได้นะคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้ไปฟาร์มหลายๆกล่องแล้วก็เปิดผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ อ่าอันนี้คือไม่ได้แน่นอนอ่า ก็เป็นของทั่วไปครับที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้นะครับว่าถ้าคุณผู้ชมว่าซองจินอูเก่งแล้วอ่ะตัวนี้เก่งกว่าร้อยเท่าครับอ่าคือตัวนี้คุณผู้ชมนี่เอโตะของเรานั่นเองครับนี่ คือต้องบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาได้ทำการ buff เอโตะเพิ่มเข้ามาครับแล้วก็แต่ตอนแรกที่มันเป็นตัวที่ดูค่อนข้างจะไม่เก่งเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งผมเรียกได้เลยว่ามันอยู่ในระดับ god tier เลยด้วยซ้ำตัวนี้แม่งคือระดับแบบแม่ง top ขึ้นไปอีกอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวผมไปดู stat คร่าวๆนะทุกคนดูนี่แล้วทุกคนจะอึ้ง ทุกคนดูดิ ability damage เจ็ดจุดแปด ล้านอันนี้คือยังไม่ได้อัพนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมดูของข้างในผมนะว่าเป็นยังไงนะ ในประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็โซตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะลองไปกรอกดูนะครับว่าได้กันหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกไอ้เจ้าโซนี้เนี่ยมันจะได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมต้องไปทำ quest ของอีเวนต์โบลอสทุกตัวให้ผ่านนะแต่ว่าเหมือนมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนึงเขาก็ทำการแจกให้เราอย่างละหนึ่งอันเลยนะครับก็ลองไปกรอกโค้ดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคอ๋อเออผมลืมบอกมันมีเกียร์เพิ่มเข้าใหม่ผมบอกเลยว่าเกียร์นี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่โหดแล้วก็โกงมากๆเรียกได้ว่าเป็นเกียร์ meta เลยนะครับวิธีการหาทุกคนเห็นตรงนี้ไหม Expedition Mode ครับทุกคนเข้ามานี่เลย ทุกคนเห็นเกียร์ต่างๆป่ะมี Hair Curl มี Pink Clock มี Purple Boost มี Funny Revolver มี Ripper Glasses มี Black Coat มี Black Shoe แล้วก็ Blue Sword นะครับวิธีการลงก็ง่ายคุณผู้ชมคุณผู้ชมกด Play แล้วก็กดลงไปครับมันปกติโอกาส drop ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผมคิดว่าน่าจะโหดกว่าไอ้หน้ากากดำด้วยซ้ำมั้งที่เป็นเซตหน้ากากดำผมว่าโหดกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็โหมดนี้เนี่ยสามารถปั๊มเพชรได้นะคือเพชรเขาแจกทีประมาณพันสองพันเลยมั้งหรือถ้าคุณผู้ชมลงไหวลงมาเลยครับได้เพชรมาเหลือๆแล้วผมมีเพชรอยู่สามล้านผมไม่ได้ใช้เลยนะปับปับหมดเปี้ยงจบ อ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเพชรได้มาพันสองได้นิ้วอีก คือแนะนำว่าให้ลงอันนี้ครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนะว่าที่เขา buff เอโตะมาเนี่ยมันโกงยังไงแล้วมัน damage มันเวอร์มากขนาดไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวขอลองใน test เพจหน่อยสิผมบอกเลยว่าโหดที่สุดในเกมแล้วมั้งตัวเนี้ยไหนดูซิ อัพไปเลยอัพให้เต็มไปเลยครับนี่นี่นี่ทุกคนดูดิทุกคนดูนี่นี่นี่เอ้ยไปกดผิด นี่นี่ทุกคนดู damage เจ็ดสิบแปดล้านอ่ะอันนี้คือไม่มีตัว boost damage ด้วยแต่แม่งโกงมากทุกคนดูดิร้อยสามสิบเก้าล้านแล้วอ่ะอันนี้ผมบอกเลยว่า basic ก็คือไม่มีตัว boost damage เลยเว้ยคือถ้าเกิดมีเนี่ยมันก็จะโกงมากยิ่งขึ้นนะ แต่ทุกคนดู damage ที่มันขึ้นดิ เด้งเด้งปับปับปับ สองพันล้านแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ย ผมมันให้โหดกับซองจินอูด้วยซ้ำแล้วก็ทุกคนดูดิสองร้อยล้านแล้วผมไม่ทันพูดจบเลยแม่งเด้งขึ้นรัวๆ damage บ้าปะเนี่ยแล้วก็ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือถ้าสมมติว่าตัวเอโตะตายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกายร่างเป็นตัวนี้คุณผู้ชมก็คือตัวนี้นะ มันคือตัวใน ulti เราเนี่ยพอเป็นร่างนี้เนี่ย damage ก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีกนะมันจะโหดแบบโหดมากคุณผู้ชมคือที่มันยังไม่ตายเพราะมันไม่มีตัวไหนล้มผมได้เลยเว้ยจริงๆในด่าน ทุกคนดูดิแค่ damage pure ๆสองร้อยล้านแล้วทุกคนดู damage ที่มันพุ่งขึ้นไปดิ เจ็ดพันล้านแล้วแป๊บเดียวเองอะเออมาเดี๋ยวผมขอลองไปใส่เซตแบบ boost damage แบบเต็มขั้นหน่อยกันว่า damage จะเท่าไหร่นะครับมานี่คุณผู้ชมผมใส่แบบทีมเต็ม steam อะอัดเต็มที่ร้อยสิบเจ็ดล้านแล้วอะ โกงไม่โกงก็ดูเอา <laughs> และระยะมันไกลมากคุณผู้ชมร้อยหนึ่งอ่ะ คือมึงแบบยืนตีมอนไม่อยู่ตรงนู้นอ่ะแม่งตีตาย <laughs> ทุกคนดู นี่อัปเกรดขั้นสองแล้วป่ะถ้าผมไม่ผิดนะอัปเกรดสามเนี่ย damage สองเก้าเก้าเลยนะสองเก้าเก้าล้านแล้วนะ แล้วเหลืออัพอัพเต็มขั้นอีกไออัปเกรดสี่เลยนะเว้ยคุณผู้ชมบ้าไปแล้วตัวนี้มันบ้าไปแล้วอะคือโบลอสที่ว่าเก่งโอ้โหทุกคนดู ability damage ห้าร้อยสามสิบล้านบ้าปะเนี่ยตัวเดียวนะเนี่ยกูถามจริงคือผมบอกนะถ้าคุณผู้ชมไม่มีซองจินอูไม่มีโบลอสช่างหัวแม่งเอาจริงๆอันนี้คือมันยังไม่ตายนะถ้าเกิดว่ามันตายมันก็จะเป็นอีกร่างนึงใช่ไหมมันก็จะโกงไปมากขึ้นนะครับโอเคแล้วก็วิธีการหาเดี๋ยวผมบอกนะว่าหายังไงคุณผู้ชมมันหาง่ายมากนะครับเอาจริงมากคือ The Boss ถ้าถ้า you ฟัง I you I อยากให้ you buff ซิดให้ดูเธอสาธุไอตัวอวยกูเอง <laughs> คืออยากได้ซิมันเก่งๆบ้างคือตอนนี้มันเป็นตัวง่อยไปแล้วอะคือมึงเก่งบ้างไหมไม่ละเพื่อนเอ๋ยน่าขอร้องแล้วมึง buff มาเถอะนะก็วิธีการหาเอโตนะครับทุกคนไปที่เพย์แล้วก็ไปที่ Ranger Stage นะครับแล้วก็ไปที่ Goon City ก็คืออันนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมี Act หนึ่งถึง Act ห้านะครับ ถ้าสมมติว่าใน Ranger เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกก็เท่ากับว่าคุณผู้ชมจะต้องไปเล่น Story Mode ก่อนนะครับก็คืออันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเล่น Story Stage ก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่น Ranger นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสามารถลง Act ห้าไหวได้เนี่ยก็ลงไปเลยนะเพราะว่าประตูสามโอกาส drop rate มันน่าจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าทุกคนประตูผมมาแล้วประตูสั่นเดี๋ยวผมลงให้ดูนะยิ่งคุณผู้ชมปั้นมาได้โหดเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเท่านั้นนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลงประตูให้ดูนะครับนี่เลยไป ไปไปไปอ๋อโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจำไว้นะเอโตประตูสามโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมนึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมยึดจากไอ้เมื่อก่อนไงเพราะเมื่อก่อนมันโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเมื่อก่อนมัน drop ยากมากโอ้โหกว่าผมจะได้มันสองสามวันน่ะกว่าจะได้คุณผู้ชมเล่นไปสักแป๊บนึงอ่ะผมคิดว่าน่าจะลงไหวแหละถ้าเกิดคุณผู้ชมผ่านด่าน story ธรรมดาได้ผมว่าน่าจะลงได้แล้วแหละอ่าไปนี่คุณผู้ชมเห็นไหมบอสเลือดเท่าไหร่บอสเลือดน้อยถ้าผมจำไม่ผิดเลือดเลือดน้อยมากตายแล้ว <laughs> อย่างง่ายเลย ไปดูกันต่อ ไปหมดเกลี้ยง อ่ะอันนี้คือไม่ได้เอโตะไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับในการลงประตูนะครับอ๋อแล้วก็ผมขอพูดถึงไอตัว patch นี้หน่อยละกันไอ patch เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยคือทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ในการได้กิลกาเมสเนี่ยอาจจะตกใจใช่ไหมโอ้โหพี่มัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยว่ะมันได้ยากแน่ๆเลยอ่ะทุกคนดูนี่นะจับตาดูให้ดีๆนะเว้ย ดูนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า <laughs> ได้ไปแล้วเว้ยคือตอนนี้ผมมีทั้งหมดสองตัวแล้วก็ไอตัวที่ผมบอกว่าเป็น limited อ่ะผมก็ได้มาแล้วตัวหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ว่าพี่ชาย <laughs> ผมคิดว่ากิลกาเมสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครใน patch นี้นะครับที่เป็นระดับ god tier ทุกคนดูอันนี้คือผมยังไม่ได้ใส่ของนะคือผมมาปั้น stat แค่ O บวกทั้งหมดแล้วก็เป็นโลมงกุฎนะครับทุกคนดู damage ธรรมดามันดิ หกจุดห้า ล้าน ผมคิดว่าถ้าเกิดปั้นดีๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสแซงเอโตะด้วยซ้ำทุกคนเห็นปะคือเอโตะอ่ะผมใส่เกียร์ใส่ของทุกอย่างมันอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ล้าน แต่ว่าตัวกิลกาเมสเนี่ยมัน หกจุดห้า ล้าน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันโกงมากนะครับส่วนเรื่อง passive เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่า detail มันเยอะมากนะ ของยังไม่เท่าตัวเอโตะเลยทุกคนดูดิ damage แม่ง เจ็ดจุดสาม ล้านอะ ability cooldown หกจุดเจ็ด วิก็ได้อยู่ แล้วก็ในส่วนของนิ้วนะครับ ผมใช้เป็นอันนี้คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมให้ดู ไปเลยตรงไป ตรงไป นิ้วนิ้ว apply curse นี่คุณผู้ชมเป็นประมาณนี้นะ นี่ผมจะใช้เป็นบวก ability damage สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ability cooldown อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากปั้นตามผมก็ปั้นตามนี้ได้เลยนะ อ่ะ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกิลกาเมสแบบเพียวๆหน่อยดีกว่า ว่าจะ damage เท่าไหร่แล้วก็อัพเต็มเท่าไหร่นะครับ อุ้ยหกสิบแปดล้านนะคุณผู้ชม อัพเกรดสามตอนนี้จะอัพเกรดสี่นะครับแต่ที่ผมบอกโอ้โห ร้อยสี่สิบแปดล้านนี่คือมีตัวเดียวเพียวๆนะเว้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าวอะไรวะน่ะกูเห็นโอ้โหอะไรวะน่ะ เฮ้ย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 โอ้โหนี่มันกด skill รัวเลยปะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวนะ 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 โอ้โห โอ้โหโกงเวอร์จัดทุกคนดูดิ skill มันรัวจัด <laughs> ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปใส่แบบทีมเต็มก่อนนะ มาดูแบบ full team กันว่ากิลกาเมสจะ damage เท่าไหร่นะครับ มา ไหนดูซิกิลกาเมสอยู่ไหนลูกพ่อมามาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว เดี๋ยวคือยังสิบหกล้านอยู่นะครับ ยังปกติอยู่นะ ห้าสิบสามล้านแล้ว ไปเท่าไหร่สามสิบเก้าก็ถือว่ายังไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ หกสิบสามล้านแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วว่า โอ้โหแต่อาแพงอยู่นะ <laughs> ดูอาแพงอยู่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ต้องมีติดทีมครับสำหรับกิลกาเมสนะสำหรับผมโอ้โหสองร้อยสิบสามล้านแทบจะเทียบเท่าไอ้นี่เลยอะเอโตะเลยอะยังอัพไม่เต็มนะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเห็นปะสองร้อยแปดสิบแปดล้านแล้วอะคือ damage มันขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเพราะว่า passive เขามันน่าจะแบบบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอมารีวิวคร่าวๆสำหรับอัปเดตนี้ก่อนแล้วกันนะ บอกไว้ก่อนเผื่อคุณผู้ชมงงว่าพี่โอ้โหเย็ดเค ability damage พันล้านโอ้โห เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นว่าสองพันล้าน อุ้ยเฮียบ้าจัด อย่าลืมคุณผู้ชม อย่าลืมไปหากันไปหาซะตอนนี้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิลกาเมสนะ มาคุณผู้ชมก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ผมขอโชว์ทีม meta ปัจจุบันนะครับว่าตอนนี้นะครับผมใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคุณผู้ชม โอเมก้า Dragon Lord ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งตัวนะ วิธีการหานะครับก็คือไปเก็บลูกบอลให้ครบเจ็ดลูกแล้วก็ขอพรถึงจะได้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวที่สองครับกริฟฟิน ก็คือทำ quest นะครับที่ผมสอนไปในช่องก็สามารถไปเลื่อนดูได้นะครับ ตัวที่สามครับ ตัวกิลกาเมสก็คือการหาในด่านนั้นนั่นแหละที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch นี้นะครับ แล้วก็ตัวลูลาบี้เนี่ยมัน เป็นตัว limited ที่อยู่ในอีเวนท์ที่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ Thunder Goddess ได้เหมือนกัน หรือว่าจะสามารถใช้เป็น Skeleton Knight ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าในทีมเนี่ยให้มีตัววิ่งไปชนไว้ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับเป็นแน่นอนซองจินอูครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่โกงแล้วก็เก่งมากๆนะแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปลงหาเกียร์มาใส่เพิ่มผมคิดว่าไอ้ damage ที่ทุกคนเห็นเนี่ย สามจุดเก้าเก้า ล้านเนี่ยน่าจะ boost ได้น่าจะประมาณสักไม่สี่ก็ห้าล้านอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือเอโตะของเรานั่นเองนะครับที่เขา buff เข้ามาเพิ่มนะผมบอกเลยว่าต้องมีนะครับประมาณนี้นะ สำหรับทีม meta นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ ในแมป Anime Rangers X นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทั้งกิลกาเมสและเอโตะเนี่ยก็มีติด ไอ ดี ไว้จะดีนะครับเพราะว่ามันสามารถผ่านได้ทุกอีเวนต์ในเกมนี่แหละนะครับยังไงก็หาไว้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ